สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาของวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ วันพุธสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ กราบ ขออภัยด้วยครับเด้อ งวดที่แล้วมันหลุด งวดที่แล้วมันหลุดนะครับ งวดที่แล้วหลุดลุยเลย ตามไม่ทันเลย ตามบ่ทันเลยเนาะ หวยลาวนี่เนาะ จับยากขนาด อืม ออกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ข้างล่างกับหนึ่งหนึ่งอีก เบิ้ลอีก โอ้ งวดก่อนก็คือกันเนาะ งวดก่อนก็ มีเลขศูนย์สองตัว จับยาก เซ็ง หมดกำลังใจ แต่ว่าก็สิสู้ๆไป ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อ่า ท่านใดที่ บ่มั่นใจก็พักก่อนเด้อครับเด้อ พักก่อน พักเบิ่งจากงวดหนึ่งก่อน หรือสองงวดก่อนก็ได้ ไปหาหม่องอื่นเบิ่งก่อนเด้อ พิมพ์เขาเขาพิมพ์เข้าไปในช่อง YouTube ว่า ลาวพัฒนาวางเสีย มันก็จะขึ้นมาพลึบเลย ขึ้นมาเบิดทุกอาจารย์ละ ยกเว้นอาจารย์ วี ไอ พี นี่บ่ขึ้นเลย <laughs> ไปยูโรมูพุ่นน่ะ เออ ยูโรมูต่ำสุดเลย ค้นหากระแทบสิบ่พอล่ะ อืม ประมาณนี้นะครับ ลาวพัฒนานี่เป็น เป็นเลขที่จับยากอยู่ ประมาณนี้นะครับ ชักๆจะยอมแพ้มันแหละล่ะ อืม ประมาณนี้ แต่ว่าก็ สิสิลองเบิ่ง อีกจักหน่อย อืม ประมาณนี้นะครับ มันก็มีเข้ามีหลุดอยู่ แต่ว่า สิพยายามเบิ่งว่าคันมันมันหลุดหลายก็เข้าก็สิ นั่นประมาณนี้ พิจารณาเจ้าของ อืม ประมาณนี้ เฮ็ดจั่งใดให้พิจารณาเจ้าของบัดนี้ <laughs> ที่เดินทางไปประเทศลาว <laughs> ไปถามเขา ว่าออกอีหยังจั่งซี้ คือจั่งเป็นจั่งซี้ เดี๋ยวสิไปถามเขา <laughs> ลางคาเขามีคำตอบให้ เขามีคำตอบให้ก็เจ้าก็คิดจั่งซี้จั่งซี้ตัวเนาะ อ๋อ เจ้าคิดจั่งซี้มันจะค่อยสิถูกจะค่อยสิมา อืม อืม เลยได้คำตอบจากลาวมาแล้วก็จะค่อยสิกลับมาคิดใหม่นะครับ ก็สิบ่ไกลดอก นี่ข้างหลัง อาจารย์นี่แหละ มีสะพานแหละก็สิย่างข้ามไปทางพุ่นนะ ข้ามไปทางพุ่นเรียบร้อยแล้วก็สิ ถูกเขาไล่กลับมาแหละ <laughs> อ่า ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเลยครับเด้อ ที่ให้กำลังใจกัน เศร้าจริงๆเลย หวยลาวนี่เอ้าถ้าเบิ่งอีกรอบนี้รอบนึงนะครับเด้อจะใครพิจารณาเบิ่งเลยครับเด้อ ค่อนข้างจะเศร้าๆอยู่ลาวเนี่ยจับยากโพดอ่า อ่าบ่แม่นหยังดอก เห็นใจคนที่เขา ใส่แนวอื่น จัดลาวนะก็คือมันนี่มันนี่นั่นแหละอ่า เขามันนี่เขาก็เบิดเป็นเนาะอ่า บ่แม่นว่าสิหามาใส่ให้ลาวอย่างเดียวประมาณนี้นะครับ เอาเอามาเบิ่งลำดับต่อไปงวดนี้ครับบัดนี้ ทำไมเศร้าจังเลยพักนี้อะฮะ อืม อ๋อสดชื่นสดชื่นคราวนี้มานะคราวนี้นะ ถ้าไม่มาเดี๋ยวจะพิจารณาอืมอืมจะไปฝั่งลาวนี่แหละอ่า สามสี่ห้าอ่าสามสี่ห้าครับ คน ก็ ก็เคยดูคลิปของคนอื่นนะพูดแต่อีสานอีสานเนี่ยแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า ฟังไม่รู้เรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็แสดงว่าเขาอยู่ภาคอื่นเนาะอืมก็ก็จะจะพูดทั้งลาว พูดทั้งอีสานพูดทั้งไทยนั่นแหละเนาะอืมภาษาอังกฤษไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกเพราะว่าคลิปเราไม่ไม่มีคนต่างประเทศดูครับประมาณนี้นะครับ อ่าสามสี่ห้าเด้อครับเด้อเน้นที่สี่กับห้าอ่า สี่ห้า คู่กับแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเด้อสี่ห้าเอาจับจับเลี้ยงกันเลยบัดนี้ แปดสี่ แปดห้าเอา แปดสี่แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าอ่า หนึ่งสี่ หนึ่งห้าอืมไกลกันบ่นี่ ถึกบ่ระยะเอาเข้ามาอีกบ่เออทำนี่แหละเนาะ เขาเน้นที่แปดกับเก้าเขาก็แปดกับเก้าด้วยครับเนี่ยเออแปดกับเก้า เน้นที่แปดกับเก้า บัดนี้เขามาฟันธงบัดนี้ ฟันกับฟันจนว่าหลุดลุ่ยเบิดแล้วมีดกับบินขวานกับบินเบิดแล้ว ฟันที่หาก็แล้วกันเนาะอ่า เนาะอีกแล้วจักว่าเนาะกับไผ อ่า เนาะกับไผเนาะเนาะ พอเนาะแล้วเขาก็ตอบว่าบ่ บ่เนาะน้ำดอก เนาะกับไผเนาะบัดนี้ สามตัวรองนะครับเด้อไผมักสามก็จัดสามไป หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้าเก้า แปดห้าห้าแปด ถ้ามันมันเถ่า ถ้ามันคลิปนี้เข่าเดี๋ยวก็สิเว้าลาวตลอดเด้อ <laughs> แสดงว่าเขาชอบพูดลาวนะพูดอีสานเนาะ <laughs> ถ้าเข้านะ สิเว้าลาวตลอดเด้อ คลิปลาวพัฒนาเนี่ยสิบ่เว้าไทยกับเว้าภาษาอังกฤษดอก โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนี่สิบ่เว้าเด็ดขาดเพราะว่าเว้ามาแล้วคนสิฟังบ่รู้เรื่อง <laughs> อ่าจัดไปนะครับเด้อตามนี้เด้ออืมใครมักตัวใดก็เลือกเอาแต่ว่าขอฟันธงที่ห้านี่แหละอืม ส่วนสี่กับสามใครมักกะจัดไป อืมงวดที่แล้วมันก็มาหาได้ล่ะ หนึ่งหาศูนย์ แล้วก็หาศูนย์แต่ว่าหนึ่งหนึ่งนี่ที่เป็นแต่เจ็บใจงวดก่อนพูนให้หนึ่งหนึ่ง มันบ่มา มันมาอีหยังอ่ะ มันมาศูนย์ศูนย์อืมมาศูนย์ ให้หนึ่งมันมาศูนย์ให้หนึ่งสองสาม มันมาหัวมาท้ายอ่ะ มาศูนย์ กับมาสี่อืมอืมงวดก่อนมัน งวดที่แล้วผ่านมานี่ กะ กะไกลเติบอยู่ ว่าไปได้น้ำหนึ่งเอออ่ะจดไปนะครับไม่ต้องมาฟังเว่าเด้อ เว่าไปเรื่อยๆกันให้มันแปดนาทีว่ามันอย่างดอก คลิปลาวนี่ต้องแปดนาทีขันต่ำอ่ะอืมแต่มันขันยาวก็ต้องสามชั่วโมง <laughs> สามชั่วโมงนี่คงคงนั่งเว่าผู้เดียวละ บ่มีใครมานั่งฟังเจ้าดอกอีพอเออ เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวสิสิจำเด้อบัดนี้เด้อ มันก็เน้นเน้นที่หานี่แหละอ่าเดี๋ยวจะให้ดูอีกแผ่นหนึ่งที่มันสะอาดสะอาดตาเนี่ยเด้อบัดนี้เด้ออ่าจดทันอยู่เนาะอ่าจดทันอยู่ อ่าจดทันอยู่เนาะครับอืม อ่าเบิ่งแผ่นเก่าแผ่นใหม่นี่แหละอ่า อืมสามสี่ห้าคือกัน คือกันเบิดทุกอย่าง อืมคือกันเบิดทุกอย่างประมาณนี้ครับ เอาเอาละเนาะตามนี้ละเนาะครับเนาะขอให้ ทุกคนดวงดีเฮงๆนะครับ ขอให้คนให้ก็เลขแม่นเด้อ อืมจะให้ได้ห้องได้ให้อีกแล้ว <laughs> เอออันนี้เนาะครับเนาะอ๋อโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ